สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ Here we go ใกล้แล้วนะครับหงแดงจะปิดดีลมิลอสเคอร์เกส 40 ล้านปอนด์จะประกาศอย่างเป็นทางการสัปดาห์หน้านะครับ ดีลใกล้จบ ลิเวอร์พูลจะปิดดีลคว้ามิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายพลังม้าจากบอร์นมัธคาดการณ์นะครับว่าจะประกาศอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้าส่วนเวียตตรวจร่างกายในวันศุกร์ ตลาดการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับยังคงร้อนรุ่อย่างต่อเนื่องล่าสุดเบนจาคอบนักข่าวชื่อดังก็ได้ออกมารายงานว่าหงแดงกำลังเข้าใกล้การปิดดีลคว้ามิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติฮังการีในวัย 21 ปีมาร่วมทัพเต็มที่โดยการเจรจาอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายและคาดว่าจะสามารถประกาศอย่างเป็นการได้ภายในสัปดาห์หน้า ตามการรายงานระบุนะครับว่าทั้งสองสโมสรได้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นด้วยวาจากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยค่าตัวคาดว่าจะอยู่ที่ราว 40 ล้านปอนด์ขณะนี้เหลือเพียงแค่การจัดการรายละเอียดเล็กน้อยในสัญญาและเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะเท่านั้นนะครับ เกอร์เกสนะครับสร้างความประทับใจอย่างมากนับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกกับบอร์นมัธด้วยสไตล์การเล่นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานการเติมเกมรุกที่ดุดันและประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมทั้งในเกมรุกและเกมรับซึ่งฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นนี้เข้าตาลิเวอร์พูลอย่างจัง โดยมองว่าก็คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบในการเข้ามาสร้างการแข่งขันและเป็นกำลังเสริมในระยะยาวให้กับแอนดรู โรเบอร์สัน การเข้าตัวมิลอสเคอร์เกสถือว่าเป็นการตอกย้ำนโยบายการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในยุคใหม่ที่มุ่งเน้นผู้เล่นอายุน้อยเปี่ยมไปด้วยศักยภาพและที่สำคัญคือมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้วซึ่งจะช่วยให้เขาปรับตัวเข้ากับทีมของอาร์เนอ สล็อตได้อย่างรวดเร็ว หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะฮะเคอร์เกสจะกลายเป็นการเสริมทัพรายที่ 3 ของลิเวอร์พูลในตลาดซัมเมอร์ที่คึกคักนี้ต่อจากเจมี่ฟิมปงฟลอเรียนเวียตขณะเดียวกันการมาของเขาอาจส่งผลโดยตรงต่ออนาคตของคอสตาส ซิมิกาส ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากนัตเตียมฟอเรสแฟนบอล The Kop เตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่ในแนวรับได้เลยนะครับ เจเกนคล็อปถึงกับเบอร์อดีตลูกทีมคลาวานมอบของขวัญสุดช็อกในสีต้องห้ามลั่นล้อเล่นใช่ไหม ช็อกกลางรายการ เยอร์เกนคล็อปนะครับถึงกับอึ้งเมื่อรักนาคาวานอดีตลูกทีมมอบเสื้อยืดสีน้ำเงินซึ่งเป็นสีของชาลเก้ 04 คู่ปรับตลอดกาลของดอร์ทมุนด์ แม้จะวางมือจากการคุมทีมลิเวอร์พูลไปแล้วแต่สีสันของเยอร์เกนคล็อปก็ยังคงสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนบอลได้เสมอนะครับ ล่าสุดในบทสนทนาอันอบอุ่นกับอดีตลูกทีมเก่าอย่างลานาคาวาน กุนซือชาวเยอรมัน ถึงกับต้องอุทานเสียงหลงเมื่อเจอกับของขวัญสุดปั่นที่ทำเอารอยยิ้มหุบลงแทบไม่ทัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับช่วงท้ายคลิปวิดีโอในการให้สัมภาษณ์บน YouTube Channel ของคลาวานได้มอบเสื้อยืดสั่งทำพิเศษสกรีนคำว่าทีมคาวานให้กับอดีตเจ้านาย ทันทีที่เห็นเจนคล็อปถึงกับเบิกตากว้างและพูดเสียงสูงว่าแต่นี่มันสีน้ำเงินของชาวเก้ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยเนื่องจากสีน้ำเงินรอยับบลูนั้นคือสีประจำทีมชาวเก้04อริตัวฉกาจของกริเซียดอร์ทมุนด์สโมสรที่สร้างชื่อให้กับเขานั่นเอง คาวานจากคัตฮีโร่สู่เส้นทางการเมืองฟุตบอล นอกเหนือจากโมเมนต์ขำๆนี้แล้วคาวานอดีตกองหลังจอมเก๋าพูดที่เป็นที่รักของแฟนบอลหงแดงในวัย 39 ปีได้เผยถึงเส้นทางใหม่หลังแขวนสตั๊ดโดยตั้งเป้าลงสมัครชิงตำแหน่งประธานสมาคมฟุตบอลเอสโตเนีย เขากล่าวถึงแรงผลักดันว่า ต้องการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกไร้ประโยชน์ของนักฟุตบอลที่ต้องเลิกเล่นในวัยที่ยังอยู่ในจุดสูงสุดของชีวิตและต้องการท้าทายการบริหารงานที่ค่อนข้างคลุมเครือของสมาคมชุดปัจจุบัน อีกหนึ่งประเด็นร้อนนะครับเป๊ปเคยคุยกับเจงคล็อปก่อนดึงลินเดอร์ ในอีกด้านหนึ่งเป๊ปกวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ก็ได้เปิดเผยเรื่องราวที่แสดงถึงความเคารพในวงการเมื่อเขายอมรับว่าได้พูดคุยกับเจอร์เก้นคล็อปเป็นการส่วนตัวก่อนที่จะตัดสินใจแต่งตั้งเป๊ปลินเดอร์อดีตผู้ช่วยมือขวาของเจอร์เก้นคล็อปมาเป็นทีมงานคนใหม่ของเขา ผมขออนุญาตเจอร์เก้นแน่นอนผมถามเขาว่าจะมีปัญหาไหมถ้าผมจะคุยกับเขาและเขาก็บอกว่าไม่มีปัญหาเลยเป๊ปกล่าวพร้อมเสริมว่าคล็อปชื่นชมในตัวลินเดอร์เป็นอย่างมากซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีและให้เกียรติกันของสองยอดกุนซือแห่งยุค หงส์แดงยืดคำขาดขีดเส้นตายโกนาเต้ต่อสัญญาฉบับใหม่ในซัมเมอร์นี้หากไม่สำเร็จพร้อมขายทิ้งล่าตัวแทนในทันที ยื่นคำขาดแล้วนะครับลิเวอร์พูลกำหนดเส้นตายให้อิบราฮิมาโกนาเต้ตัดสินใจเรื่องสัญญาฉบับใหม่ให้จบภายในตลาดซื้อขายรอบนี้ แม้จะเพิ่งประกาศข่าวดีด้วยการจับกัปตันทีมเวอร์จิล ฟานไดค์ต่อสัญญาไปจนถึงปี 2027 แต่สถานการณ์ในแผงกองหลังของลิเวอร์พูลก็ยังร้อนระอุล่าสุดฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังรายงานนะครับว่าสโมสรได้เคลื่อนไหวครั้งสำคัญด้วยการขีดเส้นตายให้อิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังชาวฝรั่งเศสต้องตัดสินใจเรื่องสัญญาชุดใหม่ให้ได้ภายในซัมเมอร์นี้ ปัจจุบันสัญญาของโกนาเต้เหลืออยู่กับลิเวอร์พูลถึงปี 2026 ซึ่งนั่นหมายความว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญที่สโมสรต้องจัดการเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะเสียนักเตะไปแบบฟรีๆในอนาคต ลิเวอร์พูลต้องการป้องกันไม่ให้เกิดสถานการณ์ซ้ำรอยกับกรณีของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนที่กำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้าย ทำให้สโมสรตกอยู่ในสภาพที่เสียเปรียบในการเจรจาดังนั้นเดิมพันในดีลนี้จึงสูงมากหากการเจรจาสัญญาใหม่โกนาเต้จึงโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งเมื่อจับคู่กับเฟอร์จิล ฟานไดค์ในฤดูกาลที่ผ่านมาประสบความสำเร็จแผนการเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของหงแดงก็อาจจะถูกระงับเอาไว้ก่อน แต่หากการเจรจาล่มไม่เป็นท่าลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะตัดสินใจปล่อยตัวโกนาเต้ออกจากทีมในทันทีและจะเดินหน้าเข้าสู่ตลาดเพื่อล่าตัวแทนคนใหม่โดยมีรายงานชื่อที่อยู่ในเรดาร์แล้วหลายคนไม่ว่าจะเป็นกอนซาโล อินาซิโอ สปอร์ติ้งลิสบอน จาเรลฮาโตอาจากและโทมัส อาโรโฮจากเบนฟิก้า ขณะนี้อนาคตของอิบราฮิม โกนาเต้และแผนการปรับปรุงโฉมแนวรับของลิเวอร์พูลแขวนอยู่บนเส้นด้ายแฟนบอลต้องจับตาสถานการณ์นี้อย่างไม่กระพริบตาเพราะนี่คำตอบสุดท้ายกำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ ด่วนเคลนโฮปนักข่าวจากเดลิเมล รายงานมาว่าตอนนี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ได้เล็งจูเลียนวอร์ด มือดีจาก FSG นั่งแท่นผอ.กีฬาคนใหม่ บิดีวขยับวงการนะครับนิวคาสเซิลเดินเครื่องท่าจูเลียนวอร์ดมือดีจาก FSG นั่งแท่นผอ.กีฬาคนใหม่ สาลิกาดงขยับไวเคลนโฮปนักข่าวชื่อดังจากเดลิเมลตีข่าวว่านิวคาสเซิลกำลังพยายามทาบทามจูเลียนวอร์ด ส่วนวงการการบริหารฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเคลนโฮมนะครับนักข่าวระดับที่1จากเดลิเมลได้ตีข่าวใหญ่ว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังเดินเครื่องเต็มกำลังเพื่อทาบทามจูเลียนวอร์ดผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคคนปัจจุบันของเฟเวสปอร์ตกรุ๊ปหรือ FSG ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของคู่แข่งร่วมลีกอย่างลิเวอร์พูลให้เข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์ค การเคลื่อนไหวแบบสายฟ้าแลบครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่พอลมิเชลได้อำลาตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาสโมสรไปสดๆร้อนๆในวันนี้ทำให้บอร์ดบริหารของสาริกาดงต้องเร่งมองหาและแต่งตั้งผู้มีประสบการณ์เข้ามาทำหน้าที่สำคัญนี้โดยในทันทีและเป้าหมายเบอร์ต้นๆที่พวกเขาต้องการตัวมากที่สุดก็คือจูเลียนวอร์ดเดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองอย่างยิ่งว่าสาริกาดงที่มีกลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียหนุนหลังจะสามารถใช้พลังเงินดูดดึงหนึ่งในผู้บริหารระดับมันสมองของคู่แข่งร่วมลีกมาได้สำเร็จหรือไม่ นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 18 มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ